สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิงศิริพร โอโกโนกิค่ะ สังกัดคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สำหรับงานวิจัยของอาจารย์นะคะ คือแนวทางการวิจัยเนี่ยอาจารย์ยึดหลักว่าเรา มีความชำนาญและมีความสนใจทางด้านไหนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยจะออกมาในแนว Pharmaceutical Technology นะคะ แต่ทีนี้ถามว่าชอบทางด้านไหน เป็นกรณีพิเศษ ก็จะชอบทางด้านธรรมชาติ คือตัวยาเนี่ยจะไม่ใช่ตัวยาสังเคราะห์ ตัวยาส่วนใหญ่ที่ เอามาทำวิจัยจะเป็นตัวยาที่สกัดได้จากธรรมชาติ โดยเฉพาะทางพืชสมุนไพรไทยหรือ สกัดจาก แมลงสัตว์อะไรต่างๆ คือเป็นของธรรมชาติค่ะ ปีล่าสุดหรือว่าในระยะหลังๆนี้งานวิจัยส่วนใหญ่นอกเหนือจาก Pharmaceutical Technology และ เน้นไปทางสารสำคัญซึ่งสกัดมาจากธรรมชาติแล้ว จะเน้นเรื่อง Activity ของสารเหล่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Activity ทางด้าน Antioxidation Anti-inflammation Anti-cancer แล้วรวมถึง Antimicrobial Activity ค่ะ เป็นงานที่เหมือนกับทุกคนสนใจ เพราะว่ามี เป็น Activity ที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วก็มาจากสำคัญคือมาจากธรรมชาติค่ะ งานวิจัยส่วนใหญ่เวลาเราทำเนี่ยเราทำจากนอกเหนือจากความสนใจความถนัดเราแล้วเนี่ยเราจะต้องทำจากปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นปัญหาของสารธรรมชาติที่สกัดได้จากพืชหรือสัตว์อะไรก็ตามเนี่ยนะคะ สารสำคัญเนี่ยปรากฏว่ามีปัญหาคือ 1 ละลายน้ำได้ไม่ดี อันที่2คือมีความคงตัวไม่ดี เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่ออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นงานที่พยายามมุ่งเน้นเพื่อที่จะให้เพิ่ม ความคงตัวและก็ ค่าการละลายน้ำของสารเหล่านี้ ทีนี้เทคโนโลยีที่ได้รับความสนใจก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เรานำมาประยุกต์ใช้นั่นคือนาโนเทคโนโลยีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาเภสัชกรรมมาร่วมกับนาโนเทคโนโลยี เราจึงเรียกว่า Pharmaceutical Nanotechnology นะคะหรือนาโนเทคโนโลยีเภสัชกรรม ซึ่งเป็นการกักเก็บสารสำคัญเหล่านั้น หรือว่าช่วย enhance ช่วยเพิ่มความคงสภาพ แล้วก็เพิ่มค่าการละลายในน้ำของสารเหล่านั้น เมื่อเพิ่มสิ่งเหล่านี้ได้ ก็จะทำให้สารที่มีคุณภาพเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะ นำไป สร้างเป็นตำรับต่างๆ ทางเภสัชกรรมได้หลายตำรับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถเข้าสู่เป้าหมาย นะฮะอวัยวะเป้าหมายที่เราต้องการให้ สารสำคัญเหล่านั้น หรือตัวยาเหล่านั้นเข้าไปรักษาได้นะคะ เนื่องจาก ด้วยเหตุเหล่านี้อาจารย์จึงเข้าใจว่ามีผู้คนสนใจ ในเรื่องเหล่านี้มากก็เลย paper ที่ออกมาก็เลยได้รับความสนใจมากค่ะ อย่างแรกก็ต้องบอกว่าน้องๆต้องมีความสนใจในงานวิจัยนะคะ คือไม่ได้ถูกบังคับให้วิจัยพูดง่ายๆ น้องต้องมีความสนใจ แล้วน้องต้องมีประเด็นที่ อยากจะทำอยากจะแก้ปัญหานั้นๆนะคะ ปัญหาที่อาจารย์ทำณปัจจุบันนี้ก็ยังแก้ไม่หมด เพราะฉะนั้นน้องๆทั้งหลายจะมาสานต่ออีกก็ได้ ยังมีพืชสมุนไพรอีกเยอะแยะ โดยเฉพาะยิ่งประเทศไทย ทางเหนือของประเทศไทย จากภูมิปัญญาพื้นบ้าน มีพืชมากมายที่ สามารถนำมารักษา แต่พอเราสกัดสารสำคัญออกมาแล้ว มันก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็เอาปัญหาแบบนี้แล้วก็มาทำการวิจัยด้วยความสนใจของน้องๆ แล้วใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่แก้ไขปัญหานะคะ ก็จะทำให้งานวิจัยของน้องได้รับความสนใจ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจ ก็คนก็จะมาไซต์คือคนก็จะมาดูอ่านงานวิจัยของน้อง แล้วก็เอางานวิจัยนั้นๆ ไปอ้างอิง เพราะฉะนั้นน้องในอนาคตน้องก็จะเป็นหนึ่งใน top 1 หรือ top 2% ก็ได้ค่ะ